สองแถวดีกว่าครับสองแถวอ่ะ อ่ะเดี๋ยว ได้ได้ได้จะให้เดี๋ยวเตรียมพี่เจอ่านรายงานตรงนี้แล้วก็ให้ ต้อง อ่าพี่เจครับพี่เจขุนแผนครับอ่า อ่าเรียนเชิญจุดลงทะเบียนนะครับพี่เจขุนแผนครับ ฮะ
อ่าเข้ามาเลยครับเชิญครับ
เดี๋ยวซ้อมซ้อมสคริปต์สคริปต์อยู่ตรงนั้นนะพี่เจอ่านเลยนะเพราะว่า
ที่เรียบร้อยเชิญเลยครับ อ่าถ้า
อ่า
ถ้าท่านจะร่วมรณรงค์ก็เชิญเลยครับ
สคริปต์อยู่ที่ไหนเดี๋ยวพี่ซ้อม แล้วก็อ่าประธานประธานกล่าวเปิดสคริปต์
อ่าชมรม รถเก่าไข่หวานคลาสสิกนะครับเชิญเลยครับเชิญเลย
สคริปต์พร้อมยังฮะ
อ่าถ้าท่านจะร่วมรณรงค์ก็จอดได้เลย
อ่ะท่านครับพี่อ้วนครับตอนนี้ท่านนายกได้เดินทางมาถึงแล้วนะยังไง
อ่าเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนะครับธวัชชัย
ครับ
อ่ามาเป็นพิธี
ครับ ครับกลุ่มไข่หวานนะต่อต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับต่อแถวนะไข่หวานนะเพชรบุรีนะขอขอบคุณจริงนะกลุ่มไข่หวานนะเพชรบุรีนะที่มาร่วมรณรงค์นะเปิดไฟใส่หมวกนะขอความร่วมมือสักนิดหนึ่งนะมาเลยครับมาเลยฮะ ไม่เป็นไรครับช่วยกันนะเริ่มด้วยช่วยกันนะมาฮะ
เดี๋ยวไอ้ห้องไอ้ห้องนู้น
กลุ่มไข่หวานนะเชิญนะฮะเชิญนะฮะ
มานี่
นี่นะจะได้ภาพสวยๆนะฮะจะได้ภาพสวยๆนะเชิญทุกๆทีมนะเดี๋ยวให้
เข้ามาเลยเข้ามา
เชิญนะครับเชิญ อ่าสตาฟครับ
อ่ะชัดที่ลงทะเบียนแล้วเข้ามาเลยครับเข้ามาแล้วก็ต่อแถวเลยครับ
ร้อนยิ่งหายเลยฮะ
สตาฟเชิญนายกเทศมนตรีมาได้เลยครับ
อ่ะต่อแถวเลยครับอ่าน้องแชมป์ครับน้องแชมป์สามพยาครับเข้าเข้าเลยฮะต่อแถวแล้วฮะน้องแชมป์ครับ
ไอ้นี่นี่
ต่อเลยฮะสามพยาครับนี่นะสิบเจ็ดนะสิบเจ็ดธันวาคมนะเจอกันที่เพชรบุรีนะกลุ่มสามพยานะครับ อ่านี่นะรถสวยๆนะพร้อมแล้วนะครับนี่นะ ดูนี่ครับบรรยากาศของเรานะในงานขุนแผนญี่ปุ่นนะครั้งที่หนึ่งนะครับวันนี้นะพี่น้องชาวคลาสสิกไบค์นะครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วครับขอให้มารวมตัว ได้ที่จุดกองอำนวยการนะฮะเพราะว่าเราจะได้เป็นสักขีพยานในการ
ดาว บัวบัวไปเลย
เปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับให้กับ กลุ่มขุนแผนญี่ปุ่นแล้วก็กลุ่ม
เอารถเอารถมา ตุกี้ไปอะ
หนองสองห้องคลาสสิกไบค์นะครับ
ไปป่ะนะ
วันนี้ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์นะครับถือว่าเป็นงาน
เชิญครับเชิญ
มาเลยครับเข้าเลยครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับนี่นะกลุ่ม The Best นะ
อ่า
The Best นะ
ครับผม
The Best นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเปิดไฟใส่หมวกนะครับรณรงค์เชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ The Best ครับอ่า
ท่านจะร่วมโครงการ
หมดเซลครับเชิญนะ The Best นะฮะ